มาตรการรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องทำอย่างไร ตรวจสอบสถานะอย่างไร ต้องเปิดบัญชีใหม่ไหม เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาตรการเยียวยาเกษตรกรดังนี้ จ่ายเงิน ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือน เดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ตรวจสอบสถานะการเป็นเกษตรกรผ่านเว็บโครงส่งเสริมการเกษตร เอช ที ที พี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ อี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใส่หมายเลขบัตรประชาชน และเช็คสถานะการลงทะเบียน สถานะแบ่งเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว และได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี สองห้าหกสองทับสองห้าหกสาม ให้ไปตรวจสอบสิทธิ์รายชื่อที่ติดประกาศในชุมชน หากชื่อไม่ตกหล่น ไม่ต้องปรับปรุง ไม่ต้องมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอ รอรับเงินที่บ้านได้เลย กลุ่มที่สอง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนปี สองห้าหกสอง และยังทำการเกษตรอยู่ แต่ไม่ได้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ประกาศในชุมชน พบรายชื่อยังไม่ได้ปรับปรุง ให้ไปแจ้งปรับปรุงที่ผู้นำชุมชน ที่สำนักงานเกษตร ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม เท่านั้น คนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เมื่อปลูกพืชตามเกณฑ์ ให้ติดต่อผู้นำชุมชนอกม.สำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อกรอกข้อมูลขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ทั้งกลุ่ม หนึ่ง และ สอง รอผลคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ การเตรียมพร้อมเรื่องบัญชีเงินฝาก มีบัญชีเงินฝากธกสต้องทำอย่างไร รอรับเงินโอนเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ไม่มีบัญชีเงินฝากธกสต้องทำอย่างไร ใช้บัญชีเงินฝากที่มีอยู่เดิมของธนาคารอื่นรับเงินได้ เพียงแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่เดิมของธนาคารอื่นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป สามารถถอนเงินได้จากตู้ เอ ที เอ็ม ทุกธนาคารทั่วประเทศ สามารถที่จะเช็คยอดเงินโอนเข้า ผ่านแอปพลิเคชันธกส เอ Mobile จะช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณเป็นเรื่องง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิทัล ความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ควรเลี่ยงการเดินทางมาทำธุรกรรมที่ธนาคารนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เราจะก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ